ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการกิตติพัทธ์ สโมสร สโมสรคนช่างคุยครับ เทปพิเศษเทปนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมการแข่งขันฟุตบอลทีมสโมสรฟุตบอลอุดรธานีหรือว่า UDFC ครับ ซึ่งแมตช์นี้จะมีการเปิดตัวประธานสโมสรคนใหม่ มีกิจกรรมต่างๆ มากมาย รวมไปถึงมีศิลปินมาในงานครั้งนี้ด้วยครับ และช่วงสัมภาษณ์เราจะพาไปเจาะลึกกับโค้ชคนเก่งของเราโค้ชแดงพิทยาสันตวงศ์ครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้ไปพบกับพิธีกรของเรากันได้แล้วครับ
ลูกท้าวเวสสุวรรณแห่งดินแดนอีสานเหนือคิดดีๆ อย่าทำเป็นเล่นถ้าคิดจะกระตุก หางเสือ ลุกขึ้นมาอุดรลุกขึ้นมา แสดงให้พวกเขาดู ลูกหลานกรมหลวงประจักษ์อะว่า energy และฟู นักเตะก้าวสู่สนามถึงเวลาลั่นกองชัย พร้อมใจ ทุกคนลุกขึ้นมาเชียร์ฟุตบอลไทย ลีลาและฝีเท้า UDFC อยู่ในเลือด อยู่ในใจ และยักษ์แสจะนำทัพไปคว้าชัย
พวกเราอุดรจะสู้กันสุดใจของเรามันคนอุดรไม่เชียร์อุดรแล้วเราจะเชียร์
สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะ กิตติพัทธ์ สโมสรสโมสรคนช่างคุย ผมจะเจอกับเรื่องราวที่น่าสนใจจากแขกรับเชิญจะนำมาพูดมาคุยกันแบบสบายๆตรงนี้ ทุกวันอังคารนะฮะในช่วงเวลา 15 นาฬิกา นะฮะ แล้วก็รีรันหลังข่าวโฮมนิวส์อีกหนึ่งครั้ง วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจนะฮะซึ่งถือว่าเป็น Talk of the Town สำหรับคอกีฬาเลยทีเดียว วันนี้เราจะได้มาสัมภาษณ์พูดคุยกับอาจารย์พิทยาสันตวงศ์หรือโค้ชแดงนะฮะซึ่งเป็นหัวหน้าสตาฟโค้ชของทีม ยักษ์แสดอุดรธานี FC ครับ เราอยู่ที่ค่ายรอ 13,003 หนองสำโรงครับ
วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับ ที่ว่าผมได้มาเป็นประธานสโมสรฟุตบอล FC นะครับ วันนี้ก็เห็นแฟนคลับเนี่ยเข้ามาเนี่ยในสนามนะครับ มาเป็นแรงใจนะครับมันมาเป็นแรงใจให้สำหรับทีมฟุตบอลอุดร FC ของเรานะครับ ที่ว่าวันนี้จะพบกับหนองคาย FC นะครับ ก็วันนี้ยังไงก็ตาม ก็อยากจะฝากแรงใจแรงศรัทธานะครับ ก็ขอให้พี่น้องชาวอุดรนะแฟนคลับทั้งหลายนะครับ ได้มาช่วย เป็นแรงใจให้กับทีมฟุตบอลของเราด้วยครับ
สนับสนุนรายการโดย สบายดีลูกทุ่ง สื่อคุณภาพของคนอุดร โทร 042 222 238 Bright Light and Safe เปลี่ยนชีวิตไปกับหลอดไฟ LED Bright สวนอาหารบึงไม้หอม Live Music and Restaurant โทร 042 249 564
แขกรับเชิญของเราก็พร้อมแล้วนะฮะสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ ผมพันจ่าอากาศโทพิทยาสันตวงศ์ นะครับเป็นอาจารย์อยู่สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตอุดรธานี นะครับพันจ่าอากาศโทเนี่ยคือจริงๆแล้วคือผมเคยเป็นทหารอากาศมาก่อนก็เลยมียศข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ สงสัยหรือไม่เข้าใจก็ให้ รับทราบนะไม่ใช่ยศอะไรหรืออะไรมาอย่างนี้นะครับผมครับผม
คือบางท่านมองว่ายศมียศมานี่คงจะ รับราชการทหารแต่จริงแล้วอาจารย์แดงนี่จะสำเร็จการศึกษาในด้านการรักษานะฮะ
ครับ ครับผม
เอาทีนี้คงจะเข้าสู่เรื่องราวที่เราคุยกันแบบสบายๆนะอาจารย์นะ
ครับผม
บอกการที่อาจารย์จะได้เข้าก้าวเข้ามาทำทีม เป็นหัวหน้าโค้ช
ครับ
ทีมยักษ์แสดอุดรธานีเนี่ย เขามีขั้นตอนในการ ผ่านการอบรมอะไรหรือเปล่า นะมีหรือเข้ามาเลยยังไงนะฮะในลักษณะนี้ครับ
ครับ จริงๆแล้ว เริ่มต้นตั้งนานประมาณ ปีก่อนปี 2009
ครับ
จริงๆแล้วฟุตบอล ลีกอาชีพ มันจะเริ่มปี 2009 ก่อนหน้านั้นมันจะเป็นฟุตบอล โปรวิเชียนลีก
ครับ
นะครับ สมัยก่อนก็มีท่านอาจารย์วิราชทิพรสดูแลนะครับเป็นโค้ชของโปรวิเชียนลีกอยู่
อืม ครับ
นะครับตอนนั้นผมย้ายมาจาก ขอนแก่นนะครับเป็นโค้ชอยู่โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นอยู่ก็เลยได้ย้ายมาที่อุดรธานีที่สถาบันการพละศึกษา
อืม เห็นบอกว่าอาจารย์เคยเป็นผู้เล่นของทีมไหนมั้ง
ผมเคยเป็นแต่ก่อนผมเคยเล่น แต่ก่อนผมเป็นทหารอากาศเล่นสโมสรทหารอากาศที่กรุงเทพนะครับเล่นสโมสรสมาชิกตลาดหลักทรัพย์
อืม อ๋อ นี่ อืม
แล้วก็หลายๆสโมสรที่เคยไปร่วมแล้วก็เล่นทีมชาติไทย
อืม อ๋อ
นะครับผมแล้วก็เมื่อปี 2541 นะครับก็ พอแล้ว
ครับ
ฟุตบอลในกรุงเทพก็พอแล้วก็เลยได้มาสอบบรรจุเป็นอาจารย์เป็นครูเป็นโค้ชฟุตบอลโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น
ครับครับ อืมอืม
แล้วเมื่อปี 2546 ก็เลยได้ย้ายมาที่อุดรธานี
ครับ
นะครับตอนนั้นก็ยังมาเล่นอยู่มาเล่น ทีมอุดรธานีเล่นโปรวินเชียน นะครับ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเมื่อ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างจากฟุตบอลโปรวินเชียนลีกมาเป็นฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2เมื่อปี
ครับ ครับ
2009 นะครับ 2009 มีพี่แลนะครับคุณสถาพรโคตรบุตร
ซึ่งตอนนี้เป็นประธานภาคแล้ว
เป็นประธานสโมสร ครับตอนนี้เป็นประธานภาคแล้วครับ
อืม ครับ
ตอนนั้นเป็นประธานสโมสรอยู่ก็ให้ผมดูแลเริ่มต้นเลยครับปี 2009 ให้ผมดูแล
อืม
ทีมฟุตบอล อุดรธานี FC
ครับ
นะครับครั้งนั้นก็ สู้กันเต็มที่ละในเกมฟุตบอลตอนนั้นเราก็จบที่อันดับ3ก็ทำมาเรื่อยๆจนมาปีที่
ก็ถือว่าเริ่มต้นได้ออกมาค่อนข้างสวยนะเพราะว่า
ครับผม
ทีมภายใต้ การที่อาจารย์ได้เข้ามาเป็นโค้ชเนี่ย
ครับ
จบลงอยู่ที่อันดับที่3
อันดับที่3
ก็เป็นที่พอใจของชุดบริหารชุดที่แล้วเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
<laughs> ปีแรกนั้นเขาเอาทีมเดียวนะครับเอาภาคละทีมนะครับพอ
ครับ อืม
มาปี 2010 ก็ดูแล 2010 2011 2012 2013 ก็ดูแล
ครับ
ได้ดูแลทีมอยู่ตลอดนะครับ
อืม
ก็บางครั้งก็ได้ออกไปมั่งอะไรไปมั่งก็ถ้าผู้ใหญ่เห็นว่าเรามีความสามารถหรือว่าที่จะดูแลทีมได้ก็เราก็ยินดี ก็จนถึงณปัจจุบันปี 2014 นะครับ วิธีการได้เข้ามาเนี่ยมันก็ต้องมีการอบรมนะครับ คนที่จะมาเป็น
เนี่ยกำลังจะถามว่าอาจารย์ผ่านการอบรมอะไร
คนที่เป็นโค้ชนะฮะในฟุตบอลดิวิชั่น 2เขาจะมีข้อกำหนดว่า
อืม
ต้องผ่าน certificate C license
ครับ
นะครับ C license แต่ส่วนของผมเองเนี่ย ผ่านการอบรมระดับ B license
อื
นะครับ
ม
ก็เรียน D license C license แล้วก็ B license
ครับ
จริงๆแล้วก็พยายามก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ก็ผู้สนับสนุนผู้ใกล้ชิดอยู่ว่าโอเคมีจังหวะมีโอกาสให้ไปเรียน A license
ครับ
แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่พร้อมที่จะไปนะครับเพราะฉะนั้นณตอนนี้เราก็มี
อืม
B license เราก็สามารถทำงานในระดับฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 ได้
โอ้ถ้า
ก็ยัง
ระดับ B license นี่ ก็โอเคตรงนี้แล้วเนี่ยถ้า A เนี่ยอาจารย์ต้องพาดขึ้นไปอีกเป็น
ครับ
ต้องไปคุมทีมระดับที่ ระดับไหนมั่ง
ไทยพรีเมียร์ลีกต้อง A license แล้วก็ทีมชาติต้อง
อืม อืม
A license
ครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้จริงๆแล้วคือ ในวางแผนของตัวเองก็คือ เราจะไม่ไปไหนละ เราจะอยู่ที่บ้านเรานี่แหละช่วยฟุตบอลบ้านเรา
อืม ครับ
นะครับถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้ความไว้เนื้อเชื่อใจหรือว่าให้ร่วมกันทำงานเราก็จะทำอย่างนี้หรือถ้ามีโอกาสในการที่จะไปเรียน
อืม ครับ
A license เราก็จะไปเรียนต่อเพื่อที่จะ
อืม หรือถ้าจะว่าไปแล้วนี่ถ้าเกิดทีมเราพลาดชั้นขึ้นมาในระดับสูงขึ้น
ไทยลีกไทยแลนด์ลีกพรีเมียร์ลีก
ระดับไทยแลนด์ลีกเนี่ย กับทีมยักษ์แสดต่อไปเอาทีนี้มาพูดถึงตรงนี้เลยอยากเรียนถามอาจารย์นิดนึง
ครับ
ในฐานะที่ดูแล มาพอสมควรนะฮะ
ครับ
เรื่องการฝึกสอนควบคุมเนี่ย จุดแข็งจุดอ่อนของทีมยักษ์แสดอุดรธานีของเรานี่มีอะไรมั้ง
จริงๆตั้งแต่ที่ผ่านมาเลยตั้งแต่ที่ทำมาตั้งแต่ 2009 ถึงปัจจุบันเนี่ย
อืม
สิ่งที่เป็นจุดแข็งของทีมอุดรธานี FC ก็คือความมีสปิริตทีม นะครับเพราะว่าเด็กที่อยู่ในทีมในส่วนมากจะเป็นเด็กพื้นที่
อืม
อันที่หนึ่งเป็น
แสดงว่าตอนนี้นี่คือเราใช้ไอ้ตัวผู้เล่นผิวสีค่อนข้างน้อย
ครับ
เท่าที่ผมสังเกตนะแต่ตอนนี้เนี่ยอาจารย์
ครับ
หรือว่าเป็นนโยบายของทางผู้บริหารเลยว่าเราเน้นที่คนในพื้นที่ลูกหลานเลือดเนื้อเชื้อไขคนอุดรว่างั้นเถอะใช่ไหมฮะ
จริงๆแล้วมันก็จริงๆแล้วบอลอาชีพมันก็อยากจะมีนักเตะต่างชาติเข้ามาแต่ด้วยเรามีเหตุผล
อืม อืมอืมอืม
มีปัจจัยของมันไม่สามารถที่จะควบคุมปัจจัยตรงนั้นได้เราก็ต้องใช้ผู้เล่นของพื้นที่นะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้ตรงนี้มันจะมีปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องเราก็ต้องเลือกตรงนี้
ครับ
พอเลือกตรงนี้ปุ๊บเราก็ทำหาจุดแข็งของเราว่าโอเคถ้าเราใช้แบบนี้เราจุดแข็งของเราคืออะไร ความมีสปิริตทีมความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันความเป็นอะไรต่างๆเข้ามาเพราะว่าถ้าเกิดมีต่างชาติพวกผิวดำพวกอะไรมาเยอะมันต้องมีปัจจัยอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อืม อืม อืมอืม
เพราะนั้นมันนอกเหนือที่เราสามารถที่จะควบคุมได้เราก็ต้อง เอาเท่าที่เราสามารถทำได้ก่อน
ครับ
นะครับจุดอ่อนของเราบางครั้ง ในการทำงาน ความสำเร็จเนี่ยมันจะต้องแลกด้วย การลงทุนไม่ว่าจะเป็นการลงทุนอะไรก็แล้วแต่การลงทุนที่มีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นคือการบริหารงานทั่วไป
อืม
4M เรามีอยู่แล้วนะครับ พวก man พวก money พวกอะไรทุกอย่าง
อ่า
Material Manage คือถ้าเรามีบุคลากรที่ดีไม่ว่าจะเป็นสตาฟโค้ช นักกีฬา มี money big money มีเงินเยอะๆในการที่จะมาทำอะไร นะครับมีการ manage บริหารจัดการ มีวัสดุอุปกรณ์ต่างๆมีสนามมีอะไรเนี่ยมันก็สามารถที่จะ พัฒนาได้ดีพัฒนาได้เร็ว
อืม
แต่ถ้าเรามีเงื่อนไขอยู่กับในสิ่งพวกนี้เราก็ต้อง ดูว่าเรามีปัจจัยขนาดไหน ในการที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จ นะครับณตอนนี้เราก็โอเค เรามีปัจจัยแบบนี้เราก็ทำให้ตรงนี้ให้มันดีที่สุดก่อนแล้วกัน
พบกับผมต้นตระกูลไทยได้ทุกวันนะครับที่สวนอาหารบึงไม้หอมครับ
สนับสนุนรายการโดย สบายดีลูกทุ่ง สื่อคุณภาพของคนอุดร โทร 042 222 238 Bright Light and Save เปลี่ยนชีวิตไปกับหลอดไฟ LED Bright สวนอาหารบึงไม้หอม Live Music and Restaurant โทร 042 249 564
รวมพลังอีสานเหนือพูดแล้วต้องเชื่ออุดรธานี รวมพลนักเตะฝีเท้าดีอุดร FC ของคนรุ่นใหม่ เมื่อพี่น้องคล้องใจเข้าด้วยกัน โลกฟุตบอลในฝันก็ไม่ไกล เราจะเป็นที่หนึ่งที่นำชัยทั่วแผ่นดินไทย อย่างแน่นอนอุดร FC อุดร FC แมตช์นี้ขอท้า
ครับท่านผู้ชมขณะนี้ผมอยู่กับท่านประธานสโมสรฟุตบอลอุดรธานีนะฮะท่าน สุวิทย์ พิพัฒน์วิไลกุลนะฮะวันนี้ท่าน มาพร้อมที่จะเปิดตัวนะฮะแถลงข่าว อยากจะพูดคุยให้ท่านได้บอกกล่าวไปถึงท่านผู้ชมว่าณเวลานี้เนี่ยนะบรรยากาศในขณะนี้ท่านมองไปรอบๆแล้วนี่เห็น แฟนคลับนะฮะได้ให้หลั่งไหลเข้ามาชมแล้วมาเชียร์เนี่ยบรรยากาศณเวลานี้ท่านมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ ท่านพี่น้องครับ วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับที่ว่าผมได้มาเป็นประธานสโมสรฟุตบอล FC นะครับวันนี้ก็เห็นแฟนคลับเนี่ยเข้ามาในสนามนะครับมาเป็นแรงใจนะครับมันมาเป็นแรงใจให้สำหรับทีมฟุตบอลอุดร FC ของเรานะครับที่ว่าวันนี้จะพบกับหนองคาย FC นะครับก็วันนี้ยังไงก็ตามก็อยากจะฝากแรงใจแรงศรัทธานะครับก็ขอให้พี่น้องชาวอุดรนะแฟนคลับทั้งหลายนะครับได้มาช่วย เป็นแรงใจให้กับทีมฟุตบอลของเราด้วยครับ
ให้ถือว่าทีมฟุตบอลอุดรธานีเนี่ยเป็นทีมของพี่น้องชาวจังหวัดอุดรนะฮะเรามาร่วมกันช่วยกันขับเคลื่อนให้ กีฬาของเราเนี่ยสู่ความเป็นเลิศท่านครับแล้วทีนี้ท่านมองว่าวันนี้นี่อุดรเราเนี่ยกับหนองคายเนี่ยเอาลองคาดเดาเลยที่ว่า เอาเป็นสกอร์เลยนะวันนี้อุดรเราจะน่าจะได้กี่ประตู
น่าจะชนะ 3-0 นะครับ
3-0 เลยนะฮะ
3-0 เลยครับวันนี้ยังไงผมก็คุยกับน้องๆนะครับทีมฟุตบอลของเรานะครับว่าวันนี้ยังไงก็จะต้องชนะ ทีมหนองคาย FC ให้ได้ครับ ก็กะว่าสัก 3-0
3-0 เลยนะ
ครับ 3-0 ครับ
เอาลองดูเอาติดกันท่านประธานว่าไง
3-0 ครับ
3-0 เลยเหรอ เอามีอะไรเป็น ที่คิดว่าทำไมคิดว่าเราน่าจะได้ 3-0
วันนี้เราเล่นในบ้านครับ
เล่นในบ้านด้วยและกำลังใจเราเยอะ
ด้วยแล้วก็กำลังใจเราเยอะครับ
ห้องเป็นไงฮะ
ของผมก็3-0เหมือนกันครับ
3-0 ไม่มีใครลดลงต่ำกว่านั้นเลยนะ
ไม่เลยครับ
ไม่มี <laughs> โอเคฮะก็ขอให้เป็นไปตามที่ เดี๋ยวเราตามไปดูว่าวันนี้อุดรเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหนองคาย FC ผลจะเป็นไปตามที่ท่านประธานและ ทีมบริหารได้คาดหวังไว้หรือไม่ตามมาดูครับ
ถึงท่านประธานจะทายสกอร์ไม่ถูกนะครับ เพราะแมตช์นี้เราเสมอกับหนองคาย0-0 แต่แฟนบอลทุกคนก็ประทับใจในการแข่งขันครั้งนี้มากครับ เพราะนักเตะทุกคนมุ่งมั่นที่จะเล่นแบบเต็มที่ เรียกได้ว่าได้ใจแฟนๆกันไปเต็มๆเลยครับ เอาเลยครับ กลับไปพูดคุยกับอาจารย์แดงกันต่อเลยครับ
เห็นบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
โอ้ค่อนข้างอลังการงานสร้างครับหลายๆคนก็คาดหวังแล้วก็ให้กำลังใจกัน
ครับ ฮะ
นะ เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ย
ครับ
นะก็เริ่มมาตั้งแต่ ระดับผู้บริหารนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงระดับผู้บริหารนั่นคือประธานสโมสรฟุตบอลเนี่ย
ครับ
อาจารย์ในฐานะเป็นหัวหน้าสตาฟโค้ชมีความรู้สึกไงบ้าง
จริงๆแล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าพลิกสถานการณ์ของฟุตบอลเมืองอุดรธานีก็ได้นะครับแต่ว่าในการเปลี่ยนแปลงเราจะต้องดูว่า
อืม อืม
สถานการณ์ของเราตอนนี้เป็นยังไงจริงๆแล้วรู้สึกดีใจนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่ของอุดรธานีให้ความสำคัญกับฟุตบอลนะครับมีการวางแผนการอะไรต่างๆแต่เราจะต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า
อืม อืม
สถานการณ์ตอนนี้คือมันเริ่มต้นมาแล้ว
อืม
นะครับมาเริ่มต้นตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาโอเคเราจะต้องพูดง่ายๆคือณตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาแต่มันก็ยังไม่สามารถ เพิ่มในเรื่องของปัจจัยเรื่องของบุคลากรนักกีฬา
คือตอนนี้จะพูดง่ายก็เป็นการเริ่มต้นที่เราต้องมองไปก่อนว่ามันมีจุดไหนมั่งที่เราจะต้องแก้ไขในตรงนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็สรุปปัญหานี่เพื่อจะนำไปหารือกับ
ใช่
คณะผู้บริหาร
ครับ
ทีนี้ต้องให้มันผ่านเรื่องนี้ไปก่อน
ครับจริงๆแล้วมีการพูดคุยกันแล้วนะครับกับ
นะฮะ อืม
ผู้บริหารแล้วก็นโยบายของผู้บริหารท่านก็ได้ให้ไว้แล้วว่าโอเคให้เตรียม
ครับ อืม
ผู้เล่น ไว้เลยว่าในโควต้าที่เราเหลือเนี่ย เราจะเตรียมผู้เล่นอะไรยังไงเพื่อที่จะเสริมผู้เล่นให้มัน เดินไปให้ได้เพราะว่าเป้าหมายของผู้บริหารที่เข้ามาเนี่ยก็ท่านก็มีความพร้อมในหลายด้านอยู่แล้ว
อืม อืม แสดงว่าตอนนี้เนี่ย อาจารย์เองก็มองอยู่ว่ายังมีตำแหน่งที่เราต้องเสริมกันอยู่
ใช่ครับใช่
นะเราต้องเข้ามาเสริมทีมบ้างมีตำแหน่งอะไรบ้างพอที่จะแง้มๆได้สักนิดไหมแสดงว่าตอนนี้เนี่ย อาจารย์เองก็มองอยู่ว่ายังมีตำแหน่งที่เราต้องเสริมกันอยู่
ใช่ครับใช่
นะเราต้องเข้ามาเสริมทีมบ้างมีตำแหน่งอะไรบ้างพอที่จะแง้มๆได้สักนิดไหม
ตอนนี้ก็มีอยู่จริงๆแล้วโควต้ามันมีอยู่7คนนะครับ
นะฮะ
โควต้าของนักฟุตบอลลีก บอลลีกดิวิชั่น2นี่มีโควต้าสำหรับทีม40คน
อืม
นะครับปีในช่วงที่ผ่านมาด้วยเราเลือกใช้ นักกีฬาในพื้นที่ก็เลยอยากจะเตรียมนักกีฬาพื้นที่เราไว้ด้วยเยอะๆ
ครับ
นะครับแต่พอมันมีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บ โควต้ามันก็เลยเหลือน้อยเราต้องการทีมต้องการคือการจบสกอร์การจบเกมรุก
อืม
เพราะว่า เกมรุกมันเป็นหัวใจของการเล่นฟุตบอลอยู่แล้วนะครับแล้วก็ เกมรับของเราก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเสียแค่3ประตู
อืม
นะครับ ใน8แมตช์ฟุตบอลลีกเราเสียแค่3ประตูเท่านั้นเพราะฉะนั้น ในเกมรุกเราก็คงเน้นเป็นพิเศษเราก็คงเลือกต่างชาตินะครับ ต่างชาติผิวสีหรือไม่สีก็แล้วแต่ที่เราดูแล้วว่าเป็นคนที่มีความสามารถ นะครับเราจะอาจจะเลือกมาสัก2ตำแหน่ง
อืม
แล้วก็ มิดฟิลด์อะไรเงี้ยเราอาจจะเลือกมา ต่างชาติเราโควต้าเรามี5คนเราอาจจะเลือกไว้สัก3นะครับตอนนี้กำลังดูอยู่
แล้วทีนี้ พูดถึงบรรยากาศกันนิดนึง นะฮะอาจารย์ จากการที่ผ่านมาเนี่ย ไม่กี่วันเนี่ย ถ้ามองว่าบรรยากาศของกองเชียร์ แฟนคลับของอุดรเรานี่เป็นไงบ้างครับ
จริงๆอุดรธานีนะครับอุดรธานี ตั้งแต่สมัยที่ผมเล่นเหมือนกัน มีกองเชียร์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้มีแต่ทีมชาติ
อืม
มีแต่ทีมชาติเพราะว่าเวลาทีมชาติเข้ามานี่เต็มเอียดแน่ๆเวลาทีมชาติ อุดรธานีเป็นทีมฟุตบอลดิวิชั่น2ที่ ในดิวิชั่น1หรือแม้กระทั่งไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก ยังเทียบยากเลยบางทีม
อืม
เป็นสโมสรที่มีแฟนบอลที่ยิ่งใหญ่น่ารัก นะครับเพราะว่าเหนียวแน่นมากนะครับเพราะว่าสังเกตว่าคนที่ไม่เคยมาเจอมาเห็นหรือเห็นในรูปเห็นอะไรเนี่ย
เหนียวแน่นด้วย อืม ผมเห็นบรรยากาศแล้วนี่โอ้โหค่อนข้างจะชื่นใจนะ
ครับน่าชื่นใจมาก
เต็มสนามแล้วทุกคนเชียร์ด้วยความสุข
ครับ
นะฮะเชียร์เต็มที่เต็มกำลัง บางท่านยังไม่ค่อยเห็นเลยไม่รู้มาจากไหนมาจากทุกๆอำเภอ
ครับ
นะฮะเดินทางกันมาเพื่อจะมาชมเป็นกำลังใจให้กับนักเตะของเรา อาจารย์ชื่นใจไหม
ชื่นใจครับชื่นใจมากเลย
ตรงนี้อันนี้เป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้ เด็กนักฟุตบอลของเราเนี่ยแห่วันนั้นออกลีลาได้ค่อนข้างประทับใจเหมือนกันนะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่า ในผลการแข่งขันวันนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า 100% น่ะไม่ค่อย happy เท่าไหร่หรอก
ใช่
ถ้าพูดถึงผลการแข่งขัน ไม่ใช่เฉพาะ
คาดหวังไว้ว่าเราต้องได้
ใช่ไม่ใช่เฉพาะแฟนบอลไม่ใช่เฉพาะนักกีฬาไม่ใช่เฉพาะสตาฟโค้ชผู้ใหญ่ทุกๆคนของบ้านเรา
ครับ
นะครับท่านก็คงไม่มีความสุขผมก็ไม่มีความสุขนักฟุตบอลก็ไม่มีความสุขนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่
ครับ
ทุกคนมีความสุขคือทุกคนทำเต็มที่
ครับ
บางครั้งเพราะว่าฟุตบอลบางครั้งมันก็ไม่สามารถที่จะ ว่าได้หรือว่าพูดได้สั่งได้หรอกว่าต้องชนะชนะชนะ นะครับเพราะฉะนั้นก็
แต่เห็นบรรยากาศวันนั้นแล้วก็โอเคนะผมว่านะ
ครับ
ก็เห็นนักเตะเราโอ้โหเต็มที่ก็เต็มที่อ่ะเขาก็มาเต็มที่เหมือนกัน
ครับ ครับครับ
นะเพราะนั้นมันว่ากันไม่ได้ละเรื่องนี้นะฮะแต่ขอให้เต็มที่แบบนี้ละ
ครับผม เพราะว่า
นั่นแหละคือได้ใจของท่านผู้ชมอ่ะหรือแฟนคลับล่ะนะฮะ
ครับผม บางทีก็ผิดหวังอยู่หรอกครับผมรู้ว่าก็ผิดหวังแต่ว่า อยากจะให้แฟนบอลทุกๆท่านเนี่ย
ครับ
ได้เข้าใจพวกเราเหมือนกันว่าพวกเราก็พยายามเต็มที่อยากชนะเหมือนกันใจแทบขาดนะครับ
ครับ
แต่ละลูกแต่ละลูกที่มีจังหวะมีโอกาสลูกชนเสาลูกอะไรโอ้ อยากให้ชนะครับแต่ว่าก็ถ้ามันไม่ได้ก็ต้องขออภัย แฟนคลับแฟนบอลณโอกาสนี้เพราะว่าอยากชนะจริงๆแต่มันไม่ได้
อยาก ใคร
ครับ
ทำบอลก็อยากชนะกันแต่ในคนดูก็อยากชนะ
<laughs> ครับผมใช่
นะแล้วอาจารย์ <laughs> ตั้งเป้าหมายไว้ยังไงบ้าง ในเรื่องนี้
ในจริงๆแล้วเป้าหมายของเลกแรกนะครับ
อืม
เลกแรกโดยเฉพาะใน5แมตช์ที่เหลือเป็นที่หนักหนาสาหัสเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วผู้เล่นที่เรามีแล้วก็ตอนนี้มาโดนแบน3รายซึ่งเป็นผู้เล่นหลักๆเราด้วยเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
ใน2แมตช์ต่อไปนี้2แมตช์ตอนนี้เราต้องไปเยือนชัยภูมิ
ครับ
เราต้องไปเยือนสุรินทร์แล้วต้องมารับอุบล
อื
นะครับ
ม
เราไปเยือนศรีสะเกษแล้วก็มารับมุกดาหาร
โอ้โหหนักเลยนะเนี่ย
เพราะฉะนั้น 5แมตช์นี้นะครับ เป้าหมายผมคือผมจะลีดอะไรไว้ทุกอย่าง ผมมีความคิดอยู่เลยว่าจะยังไงก็แล้วแต่ใครจะไปยังไงเจอยังไงก็แล้วแต่ ต้องอยู่ให้1 ใน 2ให้ได้
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้คือแมตช์ต่อแมตช์แมตช์ต่อแมตช์แมตช์ต่อแมตช์ นะครับต้องพยายามอยู่1 ใน 2ให้ได้
เพราะนั้นในความไอ้เป้าหมายที่อาจารย์ตั้งไว้นี่มองว่ามันตั้งไว้สูงไหม หนึ่งอยู่ในช่วง1-2 1-2ผมว่า อาจารย์ตั้งสูงไปป่ะ
จริงๆแล้วฟุตบอลเนี่ย ถ้าคุณไม่ตั้ง1 ใน 2ในโควต้าแชมเปี้ยนลีกแล้วคุณจะไปสู่ดิวิชั่น1ไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเขาก็โควต้าแค่2ทีมเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าตั้งสูงไหมมันไม่สูงอ่ะ
ไม่ได้เลย ไม่สูง
ไม่สูงถ้าบอกว่าถ้าคุณไม่เอา2คุณก็ต้องเอา1แค่นั้นเอง
แต่ใจนี่อยากได้หนึ่งนะ
ไม่มีทีมไหนที่ไม่อยากจะได้1
<laughs> โอเค
<laughs> เพียงแต่ว่าเราก็ต้องดูปัจจัยต่างๆด้วยว่ามันควรจะอยู่สถานการณ์ไหนเพราะว่าด้วยความพร้อมด้วยปัจจัยที่มันเริ่มต้นด้วยอะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ย
ครับครับ
เราอยู่ใน1 ใน 2แล้วกันถ้าอยู่ 1 ใน
แน่นอนแน่นอน
2 ได้ก็เลข2เรา ก็น่าจะโอเคขึ้นกว่าเดิม
เลขสองมีโอกาส
ครับผม
เดี๋ยวก็ตามที่อาจารย์ได้พูดถึงว่ามี การอาจจะมีการเสริมนะฮะในบางตำแหน่ง
ใช่
นะที่ได้วางตัวไว้แล้วเนี่ยมีโอกาสสูงเหมือนกันนะ
เสริมนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับเสริมเนี่ยการที่จะเสริมผู้เล่นเนี่ยไม่ใช่ง่ายไม่ใช่ว่าบางที
อืม ครับ
เราพร้อมในด้านต่างๆเราจะไปเอาหยิบนี่มาเลยหยิบนี่มาเลยมันก็ยากเหมือนกันนะฮะ
อืม
เพราะว่าบางทีมบางคนเขาจะมี contact มีอะไรต่างๆกับทีมต่างๆอยู่แล้วมีสัญญา
นั่นสินะนั่นมัน ปัญหาที่
เพราะฉะนั้นก็แต่ผู้ใหญ่ก็ให้นโยบายไว้อยู่ว่าโอเคเอาลองมาก่อนครับ
โอเคขอเป็นกำลังใจให้นะฮะแล้วก็
ครับโอ้
ผมก็เชื่อว่าแฟนคลับนะฮะทุ่มเทจริงๆ
ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ทุกๆคนเป็นแฟนบอลที่น่ารักนะครับผม
ทุกคน เอาละอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากไปถึงท่านเหล่านี้มั่งแล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดอุดร ที่เป็นแรงใจแรงเชียร์ ลุ้นกันอยู่ทุกวินาทีต้องบอกว่าลุ้นทุกวินาทีนะฮะกับทีมUDFC
ครับครับผม ครับ
ในครั้งนี้เชิญครับ
ครับผม จริงๆจริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณถ้าจะขอบคุณนี่ต้องขอบคุณทั้งหมดเลยตั้งแต่ ท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องตั้งแต่ ที่เป็นอุดรธานี FC ตั้งแต่แรกนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารชุดเก่ารวมทั้งผู้บริหารชุดใหม่
อืม
ท่านสุวิทย์ พิพัฒน์วิไลกุลท่านสสป๊อปนะครับสสสลาวุธเพชรพรนะครับและก็
ครับ แล้ว หลายๆท่านนะท่านรัฐมนตรี
ท่านสสหลายๆท่านท่านรัฐมนตรีทุกๆคนผู้ใหญ่ที่ใจดีทุกคนที่
อืม ใช่
เข้า มาเพื่อที่จะทำทีมฟุตบอลอุดรธานี FC ของเราให้ประสบความสำเร็จนะครับแผนแปลนต่างๆมีวางไว้เยอะแยะมากมาย นะครับ และที่สำคัญที่สุดฟุตบอลไม่เฉพาะที่ต้องเล่นแค่ผู้เล่น11คนแค่นักฟุตบอลตัวสำรองแค่สตาฟยังมีแฟนบอลหมายถึงที่เข้าใจคือผู้เล่นคนที่12ไม่ว่าจะเป็น ทีมฝั่งตรงข้ามที่ตั้งฉายาโอเล่อัศวินยักษ์แสดหรืออะไร แก๊งสเตอร์หรืออะไรต่างๆนานา นะครับถือว่าเป็นแฟนบอลที่มี พี่มีพูดง่ายๆคือเหมือนผู้ผลักดันให้ ทีมฟุตบอลอุดรธานี FC เนี่ยได้ ก้าวมาอยู่จุดนี้ตำแหน่งนี้ ถ้าไม่มี ท่านเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ทุกๆท่านเลย แฟนบอลผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหมด อุดรธานี FC จะโอกาสที่จะมายืนอยู่ตำแหน่งนี้ยากมากหรือแทบจะไม่มีโอกาสเลยเพราะนั้นต้องขอบคุณแฟนบอลผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนฟุตบอลอุดรธานี
ครับ ครับ
FC หวังว่าคาดว่าและก็มั่นอกมั่นใจด้วยว่า ในระยะอันใกล้ๆนี้นะครับ ทีมฟุตบอลอุดรธานี FC จะต้องก้าวไปสู่ดิวิชั่น
อืม
1และก็ไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก แล้วก็จะได้มีอะไรอะไร ที่อุดรธานี นะครับที่จะทำให้ พูดง่ายๆคือฟุตบอลที่บ้านเรามีชื่อเสียงโด่งดังครับประเทศไทย
ยืนยันเลย
ครับมั่นใจ
นะฮะเรามาร่วมก้าวเดินไปด้วยกัน
ใช่ครับ
กับ UDFC นะฮะ
ครับผม
ก็ขอขอบคุณนะฮะแม่วันนี้อาจารย์ให้รายละเอียดเยอะเลยทีเดียวขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผม
ครับท่านผู้ชมฮะเรื่องราวดีๆเหล่านี้นะฮะเราจะมาพบและเจอกัน นะทุกวันอังคารเลยทีเดียวกับรายการกิตติพัทธ์สโมสร วันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะก็ต้องขออนุญาตล่ำลาไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้ผมพร้อมด้วยอาจารย์แดงนะฮะอาจารย์พิทยาสันตวงศ์ นะฮะล่ำลาไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใจเรายังไหว เส้นชัยแม้ไกลเท่าไร จะจับมือกันก้าวไป ก็เพราะเราคือยักษ์แสดที่ไม่มีทางจะยอมแพ้ อะไรจะสู้จนสุดใจแม้ ทางจะมีกำแพงขวากน้ำรออยู่ ทลายข้ามไปก็เรายักษ์แสดที่ไม่มีทางจะยอมแพ้ อะไรจะสู้จนสุดใจแม้ ทางจะมีกำแพงขวากน้ำรออยู่ ทลายข้ามไป UDFC